อ่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราทบทวนคำศัพท์ของเมื่อวานนะคะเดี๋ยวทบทวนคำศัพท์ของเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณครู ได้สอนน้องไปแล้วก็น้องได้จดลงในสมุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกไหนใครเสร็จแล้วคะเมื่อวานคำศัพท์ในสมุดเสร็จแล้วยกมือขึ้นยกมือขึ้นเก่งมากนะคะ ที่รักทีนี้ไหนลองอ่านให้คุณครูฟังสิลูกนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกขา หัวข้อคำศัพท์เมื่อวานที่คุณครูให้น้องไปก็คือ eat and drink. Yes or no? Yes or no? Yes นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ number 1 until number 9 นะคะ Please read vocabulary. โอเค โอเคนะคะ one two three. Number one, cake ขนมเค้ก fried chicken ไก่ทอด noodles ก๋วยเตี๋ยว ice cream ไอศกรีม water น้ำ milk นม apple แอปเปิล banana กล้วย orange ส้ม นะคะนี่บางคนยังไม่อ่านเลยบางคนเนี่ยผู้กันเจ้าเพิ่งมานั่ง ไปไหนมา ผู้กันไปไหนมา อ้าวโอเคนะคะทีนี้เมื่อวานมีการบ้านด้วยใช่ไหมลูกขาในหนังสือ มีไหมคะหน้า63เสร็จหรือยังเอ่ยไหนเปิดหนังสือขึ้นมาดูสิลูกขอเช็คงานหน่อยค่ะเมื่อวาน เปิดดูสิลูกขา ปัญญาไหนหนังสือคะลูกนั่งสบายเลยเจ้า หนังสืออยู่ไหนเปิดสีเปิดสีคุณครูบอกยังไงให้หนูเปิดค่ะ เปิดหน้า63ไหนใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วกดไลค์เลยกดไลค์ใครเสร็จแล้วกดไลค์ลูกกดไลค์โอ้เก่งนี่คุณครูเช็คอยู่นะนี่คุณครูจันทร์ครูนิวเช็คอยู่นะกำลังดูเลยเนี่ยพระสุด วันนี้พระสุดใส่เสื้อเมื่อวานแล้วเปล่าวะ พระสุด ไม่นะ <laughs> โลมาปลาทูโลมาปลาทูโยเซฟนะคะเสร็จทุกคนเด้อนะคะ จูเนียจูเนียเสร็จไหมลูกจูเนีย น้องปีน I love you น้องปีน ค่ะ โอเคนะคะเกรซี่ก็เสร็จแล้วเกรซี่โชว์ใหญ่เลยแฟดแฟดแฟดเสร็จยังโอ้แฟดกดไลค์จังแฟด แฟด อ้วนชนิสราสถาวันเสร็จแล้วไหนโชว์ให้ครูดูหน่อยสิลูก เก่งมากนะคะไหนใครฝึกไหนใครฝึกอ่านไหนใครฝึกอ่านบ้างคะเมื่อวาน ใครฝึกอ่านบ้างโอ้ตะวาตะวายกมือนะคะ เก่งจริงไหมว่าจริงไหมว่า จะต้องตามไปถึงบ้านละมั้ง ตะวันเก่งมากค่ะมือลงค่ะลูกมันตาก็อ่านนะคะ มังกรมังกรนั่งเขี่ยขี้เล็บอยู่นะคะมังกร มังกรเสร็จหรือยังงานลูกมังกร2/5เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังลูก ปาวริศปาวริศปาวริศยกมือใหญ่เลยเก่งมากครับลูกเอามือลงเลยครับคนดีสีสมรครับเอามือลงเลยครับดาลิง เห็นนักเรียนว่าถ้าคุณครูไม่บอกให้เอาลงก็ไม่ลงนะคะ โชว์ไว้อย่างนั้นนะคะ บางคนเอาคุณจันเอาคุณจันนอนตีลังกาแล้วไปไหนแล้วตะกี้ <laughs> น้องรู้ไหมเนี่ย ถึงน้องจะอยู่ไกลขนาดไหนนะคะแต่ว่าโปรแกรมนี้ทำให้เราเห็นหน้ากันได้นะคะบางคนนะคะเอาเท้าชี้ขึ้นบนสวรรค์เลยค่ะลูกแต่เอาหัวลงข้างล่างนะคะตอนนี้นะคะบางคนนะ เล่นกายกรรมอยู่นะคะอ้าวที่รักทีนี้ถ้าฝึกอ่านแล้วเมื่อวานเดี๋ยววันนี้ลองมาเดากันดูนะคะครูจะโชว์คำศัพท์นะคะของเมื่อวานเนี่ยคำศัพท์ของเมื่อวาน9คำเนี่ยขึ้นมาแล้วให้ลูกบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าคำนั้นเนี่ย เรียกว่าอะไรโอเค โอเค ลูกหมูลูกหมูโอเคแล้วนะเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดี ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายแหละคุณนิวเอ้ย นะคะโกหกคุณครูไว้แล้วตะกี้ว่ายังไง <laughs> อ่านแล้วค่ะคุณครูขาเมื่อวานฝึกอ่านนะคะเรื่องจริงป่ะเนาะเด็กน้อย อ้าวเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อ้วน โอ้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 เห็นไหมลูกเห็นไหมลูกลูกหมูไหนบอกคุณครูหน่อยลูกหน้าจอของคุณครูตอนนี้เป็นอะไรคะคนดี เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ หน้าจอของคุณครูเป็นอะไรคะลูก อะไรนะขอ เฮ้ยคุณครูไม่ได้ยินเสียงน้องอะลูกหมู แต่น้องเปิดไมค์แล้วนะ ไม่ได้ยินเลย <laughs> มาร์คมินมาร์คมินสวัสดีค่ะ มาร์คมินสวัสดีค่ะลูกเปิดไมค์สวัสดีค่ะมาร์คมินหน้าจอของครูตอนนี้เป็นอะไร หน้าจอของคุณครูเป็นรูปอะไรที่รัก ฮะ
มีผู้
อะไรนะลูกมีผู้แล้วอะไรอีกครับ
มีผู้ครับ
มีคำศัพท์มีคำศัพท์ค่ะ
ฮะ
คำศัพท์
คำศัพท์
คำศัพท์อ้าว ไม่ใช่ขนมเค้กเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ขนมเค้กไหมลูก
ใช่
ใช่ใช่ขนมเค้กใช่ไหมมีขนมเค้กแล้วก็มีหมีภูถูกไหม
ใช่
เป็นคำศัพท์
โอเคแล้วมีคำศัพท์ด้วยเหรอลูก
คำศัพท์เป็นอาหารค่ะ
ไหนล่ะลูก ไหนคำศัพท์อะที่รักจ๋าคนดีสีสมอนดอนเจดี อืม โอเคปวีคะตอนนี้วายปวี ตกใจใครเอาแมวมาหลอกครูปวีครับสวัสดีครับเปิดไมค์
ครับ
ปวีหน้าจอตอนนี้ของคุณครูเป็นอะไรคะที่รักขา
เป็น หมีพูห์แล้วก็มันมีแบบคำศัพท์อาหารครับ
อ๋อคำศัพท์อาหารไม่ใช่ขนมเค้กใช่ไหมคะลูก
ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะคะโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะถ้างั้นนะ ได้ยัง
ครับ โอเค
ได้หรือยังคะเย้ขนมเค้กมาแล้วเอาล่ะ
เลย
นะคะอ้าวเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายเอ้ยโชคดีนะคะอ้าวใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะขอเป็นสะกดด้วยนะสะกดด้วยนะลูกนะสะกดด้วยเอาเป็นปลาทู ปลาทู เข็มพิชชานะคะลูกอ้าวไหนน้องบอกคุณครูสิลูกภาพนี้เอาไหนบอกเป็นภาษาไทยก่อนภาพนี้คือภาพอะไรคะที่รัก
เค้ก
อ้าวเค้กนะคะภาพขนมเค้กคราวนี้ภาพขนมเค้กภาษาอังกฤษไหนน้องสะกดให้ครูฟังเป็นภาษาอังกฤษนะลูกเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะพร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหมคะ ไปไหนแล้วอ๋อปะทู
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะอ้าวโอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะลูก one two three
CAKE เค้กขนมเค้ก
CAKE เค้กขนมเค้กเก่งมากปรบมือ ต่อไปค่ะ ต่อไป อ๋อ กัญญาณัทมากอยู่ค่ะ คุณกัญญาณัทมากอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกัญญาณัทค่ะ สวัสดีค่ะ ป้อนคุณนิวด้วยสิ กินอะไรอยู่ น้องดูสิลูก รูปนี้เป็นรูปอะไร บอกเป็นภาษาไทยก่อน อะไรนะลูก อะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวสิ่งนี้หรอ ก๋วยเตี๋ยว เอาทีนี้ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไงทราบแล้วใช่ไหม เก็บไว้ในใจก่อน เดี๋ยวสะกดทีละตัวนะคะ
Noodle
กดสะกดทีละตัวเลย เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษไป one two three เริ่ม
ครูก็อาจจะแบบเสือเดี๋ยวอาจจะ
N
N
N W
W หรือ double O คะที่รัก
โอ้
N N double O D
ค่ะ
L E S.
อ้าว very good อ่านว่า
Noodle
noodles นะคะ เติม s ด้วย
Noodle
ใช่ไหม ใช่แล้ว ปรบมือ
Noodles.
ขายของ ขายของ อ้าว โอเค นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป ตื้อดื้อ <laughs> ครูนิวหิว ครูนิวหิว อลิส อลิส สวัสดีค่ะ อลิสค่ะ อลิส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครั้ง
อลิส สวัสดีค่ะ
ส่งบท
อลิสจ๋าที่รักจ๋า ภาพนี้เห็นแล้วใช่ไหมเป็นภาพอะไร
ไก่ทอด
KFC <laughs> ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด อ้าว รู้อยู่แล้วนะ เก็บไว้ในใจ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ one two three ค่ะ
F N I E
เดี๋ยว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  again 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 เอาใหม่ค่ะลูกขา F ใหม่ลูก
F
F
Fried chicken.
I
F R F R F R
E F R
อ่าฮะ
D
F R
FRIED.
และอย่าดัง
I C
ค่ะ F R I
F R I E D C H I C K E N
E
Good
เป็นไก่ทอด
อ่าน Fried chicken ไก่ทอด โอเค good ต่อไปค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคร้ายต่อไป ครูจันครูจันค่ะครูจันชูสค่ะ เลือกเลย เดี๋ยวนี่ดิเลือกเด็กก่อนมัน
อ๋อเลือกเด็กเลือกเด็กเดี๋ยวเอาเศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิ
ครับ เศรษฐวุฒิไหนอะไปไหนแล้วตะกี้เศรษฐวุฒิครับ สวัสดีครับ เศรษฐวุฒิครับ
เศรษฐวุฒิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเห็นไหม fried chicken ถูก ต่อไปอ้าวเศรษฐวุฒิลูก เศรษฐวุฒิครับ ไปไหนแล้วว่ามามีเศรษฐวุฒิครูตั๊ก
เศรษฐวุฒิอยู่นรสิงห์ได้นรสิงห์
นรสิงห์ นรสิงห์สวัสดีครับนรสิงห์
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับอ๋อมาเลือกตั้งนะครับไวเหมือนกับมาเลือกตั้งเลยนะเราอ่ะ นะคะไหนน้องบอกคุณครูซิลูกภาพเอาบอกครูจันเรียกภาพอะไรเอ่ย
ไอศครีมครับ
ไอ
ไอศครีม
เก่งมากเลย
นะคะ สะกดนะสะกดนะลูกสะกดทีละตัว
ไอศครี
อ้าว
ม
สะกดเป็นภาษาอังกฤษ
I
one two three
C E R E A M ไอศครีมไอศครีม
โอเค ใช่ไหมใช่ไหมถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกครับ
ถูกครับ
เก่งมาก
เย้
ตะกี้ลืมดูว่าพี่พาน้องพี่พาครูไปเที่ยวไหนมาคือตะกี้ background ลืมดู นี่น้องดูของครูก่อนวันนี้คุณครูจันกับคุณดิว
แล้วก็ตีสองศูนย์ศูนย์
มาปิกนิกกัน นะคะ ต่อไป
นู่นเลยใช่ไหมแม่
ใครเนาะใครเนาะ ใครเป็นผู้โชคดี
รู้
พี่พราวค่ะ สวัสดีค่ะพี่พราว พี่พราวสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พราวจ๋าภาพต่อไปที่รักค่ะ ภาพต่อไปคืออะไรคะคนดี
น้ำค่ะ
น้ำค่ะ ทีนี้น้องดูนะคะ น้ำเป็นภาษาอังกฤษน้องทราบแล้วใช่ไหมลูกนะคะ เก็บไว้ในใจค่ะ แล้วก็สะกดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ครูฟังนะคะ one two three go
WATER.
Very good ใช่ไหมเนาะเปิด ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ
เริ่มไหม
ใช่
ใช่ค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไป ต่อไปอ้าวต่อไปคุณครูจันดูสิ
เก่งพินเก่งพิน
กิ่งพิน กิ่งพิน สวัสดีค่ะ กิ่งพิน
สวัสดีค่ะ
กิ่งพิน กิ่งพิน กิ่งเหีย กิ่งพินหายไปไหนแล้ว กิ่งพิน นี่ไหม สวัสดีค่ะ กิ่งพิน
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิ่งพินค่ะ เดี๋ยวกิ่งพินดูคำต่อไปนะคะ ลูกว่าคุณครูให้หนู ดูซิ เป็นภาพอะไรน้องรู้แล้วใช่ไหมคะ โอ้ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากๆเลย ที่โรงเรียนของเราก็มีใช่ไหมคะ ดื่มกันทุกวันใช่ไหมลูก
ไม่อยู่
ทีนี้นะคะ ให้ลูกสะกดเป็นภาษาอังกฤษอ้าวสะกดเป็นภาษาอังกฤษ one two three
MILK.
อ่านว่า
Milk นมค่ะ
Milk milk แปลว่าอะไรคะ นมเอาใช่หรือเปล่าเนาะใช่หรือเปล่า
นม
อ้าวใช่ปรบมือ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้พี่นัททำไมรัน
สี สวก
ออมแอม ออมแอม สวัสดีค่ะ ออมแอม ออมแอม ออมแอมที่รัก สวัสดีค่ะ สวัสดีฮอตอาบน้ำยังนั้น น้องอาบน้ำยังลูก อาบแล้วนะคะ <laughs> ยิ้มยิ้ม
คุณครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
คุณ เซิร์นครับ รีบไปรีบมานะคะ เดี๋ยวครูตามไปที่ห้องน้ำนะคะ ถ้าน้องมาช้านะคะ อ้าว โอเคค่ะ ที่รักดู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 ค่ะ ออมแอม รูปอะไรจ๊ะที่รักขาตอบเป็นภาษาไทยโอ้อย่างง่าย รูปอะไรคนดี แอปเปิลอ้าวไอแอปเปิลภาษาอังกฤษว่ายังไง สะกดเป็นภาษาอังกฤษให้ครูนิวกับครูจันฟังหน่อยเร็ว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 อ้าว one two three
A
A
T
double P double P แล้วอะไรลูก A double P L E นะคะคุณครูกับเด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนจะเรียบร้อยนะคะ แต่ <laughs> เสียงของคุณครูนะคะใช่ไหมดูสิตื้อดือตอบถูกไหมถูกไหมลูกหมู ถูกไหมคะอ้าวถูกเก หลับได้ค่ะ คุณนิวถามแล้วหลับได้ <laughs> ต่อไปอ้าวคุณครูจันคะ ครูจันรักใครมากที่สุดดูสิ อุ้ย
นอนแล้วนุสบายใจเอาวินโชคกันทีวินโชค
ใครนอนใครนอน เอาวินโซกวินโซกสวัสดีค่ะวินโซก
วินโชคเพิ่งลุกจากที่นอน
สวัสดีค่ะวินโซกครับ
วินโชค
ได้ยินไหม
โชคครับ ได้ยินไหมลูก
ฮะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับเอาได้ยินครับ
เราได้ยินเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัว
เอา ยาวินโชคต้องชอบแน่เลย รูปอะไรที่รักวินโชคภาษาไทย
กล้วย
ตอบภาษาไทยก่อน
กล้วย
กล้วยชอบกินไหม
ไม่ชอบ
กินไม่ได้เพราะควันหน้าไม่มี วินโชค
<laughs> กินไม่ได้ว่ามันได้ อ่ะโอเควินโชคสะกดเป็นภาษาอังกฤษแล้ว one two three
A N A N A
อ๋อ B A N A N A อ่านว่า
Banana
banana แปลว่า
กล้วย
ส้ม
ใช่ไหม
กล้วย
อ๋อกล้วย กล้วยอ้าวใช่ไม่ใช่ one two three โอเค วินโซกนะคะเพิ่งตื่นนะคะพอครูจันเรียกแล้วลุกขึ้นทันทีขอบคุณครับต่อไป เจ้าคุณสวัสดีครับ
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเขาเรียก เจ้าคุณ
แล้วคุณก็เปิดห้อง
เจ้าคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าคุณขา
เรียกผู้ชาย
เจ้าคุณ เอาเจ้าโรมเล่นบอลแล้วเจ้าโรมมานั่งโรมมานั่งลูกโรม
เพิ่งมา
ไหนแล้ววะไหนเจ้าคุณไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้เลย <laughs> ใครตอบแทนวะเนี้ย ใครเนี้ย
ผมครู
ครับวินเหรอวินโซกเหรอ
ใช่ครูใช่
อ๋อเอาเจ้าคุณสวัสดีครับผม สวัสดีครับเจ้าคุณ
ORANGE orange ส้ม
อ๋อ ORANGE orange ส้มอ่ะเปิดดูสิ
ใช่เลยโอ้ถูกต้อง
ใช่เลย
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ดื้อ
O R A N
โอ้
O R A N
เยี่ย
เ
เฮ้ยเราเหมือนลุ้นบอลเลยนะคะนักเรียนขา ต่อไปมีอีกไหม
โอ้เสร็จยังหิวข้าว
อ๋อโอเคเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเก่งมากเลยนะคะทั้งหมดนี้เป็นผู้โชคร้ายเป็นผู้โชคดีนะคะในวันนี้นะคะลูกเก่งมากไหนใครหิวข้าวแล้วยกมือ ใครหิวข้าว หิวข้าวแล้วโอเควันนี้เพียงพอพอเพียงไม่ได้คุยกันเลยนะคะ โอเคเก่งมากเลยนะคะ
ครูวันนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรเทียครู
ไปฝึกอ่าน นะคะลูกฝึกอ่านคำศัพท์นะคะให้ฝึกอ่านคำศัพท์เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณครูนะคะจะขึ้นเรื่องใหม่เรื่อง like แล้วก็
ขอเล่นดีนะ
don't like นะคะเราจะเรียนกันเรื่องที่นักเรียนชอบอาหารแบบไหนไม่ชอบอะไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะลูกนะ
กินแอปเปิ้ลชมพู่
วันนี้ถ้าเกิดว่าลูกหิวแล้วเดี๋ยวจะให้ไปทานข้าว นึกว่า
ครูต้องไปอาบน้ำก่อน
อ๋อหนูต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วทำไมหนูไม่อาบตั้งแต่เช้า
ข้าวอยู่อาบไม่ทัน
หนูกินข้าวอยู่อาบไม่ทัน
คุณครูจันครับเลิกแล้วยังครับ
อ้าว น้อง น้องทุกคนค่ะได้ยินคุณครูไหมลูกได้ยินคุณครูไหมคะ
ครับ
ครับ ได้ครับ
เออ เดี๋ยวครูจะฝากการบ้านหน่อยนะคะลูก ในสมุดน้องลงวันที่นะคะแล้วก็คำศัพท์ที่เราเรียนไปกี่คำมาลูก กี่คำคะ
เก้าคำ
9คำให้น้องไป วาดภาพ นะคะวาดภาพแล้วก็เขียนคำศัพท์ ทำเป็นไหมลูก
เป็น
เช่นคำที่หนึ่งสมมุติว่าน้องบอกว่า
เค้กเค้กเค้ก
เอาเค้กเค้กเก่งมากเก่งมากก็เขียนว่าข้อหนึ่งนะแล้วก็วาดขนมเค้กนะ
ฝั่ง
แล้วก็เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
คะ แล้วก็ เก่งมาก เขียนว่าวาดภาพเค้กแล้วก็เท่ากับแล้วก็เขียนคำศัพท์
มีแบบอะไร
โอเคไหมลูก ตัวที่สองวาดกล้วยสมมุติไปนะแล้วก็เท่ากับ
ตัวอะไรมั่ง
เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
พูด ถึงด้วยอยู่ข้าว
banana เข้าใจไหมคะลูก ทั้งหมดมีกี่คำลูกทั้งหมดมีกี่คำ
ไม่
เราวาดภาพแล้วก็
เก้าค
คัดคำศัพท์9คำนะคะ
ำ ไม่ได้
คำศัพท์9คำยากไหมลูกยากไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ยากถ้าน้อง น้องก็จดคำศัพท์ไปแล้วเมื่อวานคุณครูนี้ว่าจดคำศัพท์ไว้ใช่ไหมคะ ถ้าน้องหาคำศัพท์ไม่เจอหรือไม่แน่ใจน้องก็ดูในหนังสือ Say Hello นะคะหน้า72
เป็นหน้าสุดท้าย
นะคะลูก หน้า72ลูกเนี่ยหน้าเนี้ยที่คุณครูนิวยกขึ้นมานะคะ น้องไป
ได้ไหม
เขียนว่าบอกว่า วาดภาพและเขียนคำศัพท์นะคะลูกหัวข้อนะคะ ใครได้ยินไหนส่งเสียงให้ครูจันหน่อยได้ยินไหมคะลูก
ได้ยินครับ
วาดภาพเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะทั้ง9ข้อเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้สวยงามแล้วก็เอามาส่งครูนิวครูจันแล้วก็ครูกิ๊ก
ไป ครูกิ๊ฟ
ในวันที่เรามาเรียนนะคะลูกไม่ใช่วันเปิดเทอมนะช่วงนี้เราเรียนออนไลน์อยู่เปิดวันไหน เราก็เอามาส่งเลยนะคะทำให้เรียบร้อยสวยงามคุณครูเอาเป็นคะแนนเก็บด้วยนะลูกครับ
ครูจันครับครูจันครับ
ครับ
ครูจันครับต้องเขียนคำแปลไหมครับ
ไม่ต้องเขียนคำแปลลูกวาดภาพแล้วก็เท่ากับแล้วก็เขียนคำศัพท์เลยนะคะ
แล้วก็ไปข้อต่อไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ต่อไปเลยนะ
บอพอ
ผมไม่ไหว
วาดได้ใหญ่ๆเลยนะลูกภาพหนึ่งก็ประมาณ5บรรทัดวาดใหญ่ๆระบายสีด้วยนะคะ
คุณ
1 2 3 4 5วาดเสร็จ1คำน้องขีดเส้นใต้1ครั้ง
สมมติว่าบรรดาภาพประมาณ5
นะคะลูก
บรรทัดหนึ่ง
ประมาณ5บรรทัดถูกแล้วค่ะคุณยายคุณย่าคุณแม่นะคะลูก คุณยายสอน
คุณพ่อด้วยครู
ครับ5บรรทัดนะลูกแล้วก็ขีดเส้นใต้น้องอย่าขีดเส้นด้วยก่อนก็ได้5บรรทัดขีดเส้นที5บรรทัดขีดเส้นทีนะคะลูกแล้วระบายสีให้สวยงามนะคุณครูจะให้เป็นคะแนนเก็บด้วยนะลูก นะ หิวข้าวหรือยังอะคะ
อยู่แล้วครับ
อ๋อหิวแล้วหิวแล้ว
ช้างนี่ครับ
เดี๋ยวเราก็วันนี้ คุณครูก็ สอน วิชาภาษาอังกฤษ ก็เราก็หมดกันเพียงแค่นี้นะคะลูก
ดูแล้ว
เดี๋ยว เราก็ให้น้องไปพักนะ รับประทานอาหาร1 ชั่วโมงนะคะลูก เราจะเข้ามาเรียนใหม่ในเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงเรียนวิชาอะไรเอ่ย
สังคม
วิชาอะไรเอ่ย
ค่ะ
สังคมเก่งมากลูก นะ อย่าลืมการบ้านนะคะ ลูกทำให้เสร็จทุกครั้งที่ครูสั่งนะคะ แล้วเราก็มาส่งในวันเปิดเรียน
เปิดเรียน
ค่ะ ทุกชั่วโมงเลยที่คุณครูสั่งนะคะลูก ใครได้ยินแล้วยกมือหน่อย วันนี้คุณครูก็จบนะคะ วิชาภาษาอังกฤษเพียงแค่นี้นะคะ Goodbye.
บ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบา
See you again tomorrow.
ย
Goodbye.
บ๊ายบาย